สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันกับแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะช่ำๆเลยนะคะ วันเสาร์นะคะแอดจะลงรัฐบาลไทยนี่ รีบลงให้ เอฟ ซี เลยนะคะ แล้วตอนเย็นๆก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ จะทยอยลงนะคะ เตรียมรับข้อมูลเลยช่องแอดนี่ไม่มีกักแนวทางหรอกค่ะ แต่บางทีนะคะ บางครั้งบางคราก็ ลงแนวทางช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า วันจันทร์ถึงศุกร์นี่แนวทางอันนี้เอาไปครองนะคะ แนวทางหวยหวยหวยลาวนะคะลาวเอาไปครองหมดเลยนะคะ พื้นที่แทบจะไม่เหลือเลยค่ะทุกคน บางทีลงคลิปไป เอฟ ซี ก็ไม่เห็นนะคะแอดก็เลย เอ๊ะรอลงวันที่ นี่แหละค่ะ รอให้สมอง เอฟ ซี ปลอดโปร่งก่อนนะคะ <laughs> หลังจากเก็งลาวพัฒนาเสร็จเนาะเอามาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นเลขดับนะคะ เลขดับหลักหน่วยหลักสิบนะคะ หลักร้อยบนนะคะ เราจะให้บนอย่างเดียวนะคะ ล่างทำแล้วเจอแจ็คพอตตลอดนะคะ เลยพักก่อนนะคะ เอาบนไปก่อนนะคะ ทุกคนดับบนเฉพาะบนนะคะ ทั้งสามหลักนะคะคลิปนี้นะคะ หลักหน่วย หลักสิบนะคะ แล้วก็ หลักร้อยนะคะของรัฐบาลไทยบนนะคะะมาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ แอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะอ้าวมาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ ตัวนี้เลขดับนะคะ เน้นระย้ำเด้อคลิปนี้คลิปดับนะคะ ทั้งสามดับเลยนะคะ ของบนนะคะ ดับบนนะคะ หลักลงหลักร้อยอะไรเราก็ลงไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเลขดับนะคะ เลขดับ ดับคู่บ่ดับหกคู่บนหกคู่ล่างบ่โอ้ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ เจอแจ็คพอตงวดก่อนนะคะเอาลองดูกันก่อนเนาะแต่ก็จะลงให้แน่นอนนะคะ ข้อมูลนะคะ ลงให้แน่นอนเนาะตามนี้เลยนะคะ ดับหลักหน่วยบนนะคะ ซึ่งเดินดีเลยนะคะ ดับหลักหน่วยบนให้ไปที่ดับห้าจ้ะ ดับห้านะคะ ตามสถิติของเรานะคะ เดี๋ยวเขียนก่อน เขียนสถิติก่อนจ้ะ มันดับอยู่จักงวดแล้วนี่ หนึ่งนะคะสองนะคะสามนะคะสี่นะคะห้านะคะ หกนะคะเจ็ดนะคะ โอ้นี่งวดนี้งวดที่แปดแล้วเนาะ อ่าเราก็เขียนจำนวนไว้นะคะ เราจะได้รู้นะคะก็นี่แหละค่ะก็คงจะยาวไปนะคะขอให้มันเอาอยู่เหมือน เหมือนเหมือนลาวพัฒนาเนาะซึ่งเป็นดับที่โอเคเลยนะคะ ช่วย เอฟ ซี ประหยัดงบประหยัดทุนนะคะ โอ้ช่วยไม่ได้มากก็น้อยละค่ะห้าบาทสิบบาทก็ยังดีเนาะเราก็เอาไปทุ่มตัวที่มันคิดว่ามันจะมานะคะ อ้าวดับห้าหลักหน่วยค่ะใครที่ไปห้าหลักหน่วยนะคะพินิจพิจารณานะคะอย่างเช่นนะคะ เอฟ ซี ได้หวยสองห้ามานะคะ เราสลับตำแหน่งค่ะสลับตำแหน่งซื้อห้าสองนะคะประมาณนี้ค่ะบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเลขดับนะคะแต่ถ้าศึกษานะคะศึกษาข้อมูลแอดนี่แหละค่ะแอดก็ค่อยๆศึกษาเหมือน เอฟ ซี แหละค่ะมันก็จะค่อยๆซึมซับไปพอพอ พอไอ้นี่เราก็จะได้แบบว่าเอ๊ะมันก็ช่วยประหยัดงบอยู่ได้จ้ะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ดับรวมไม่ได้ดับแบบว่าให้รวมไปทีเดียวเนาะบางท่านเนาะยังไม่รู้นะคะ บางท่านยังไม่รู้ก็รอแต่ดับดับแบบดับขาดเลยนะคะดับขาดเลยซึ่งบางครั้งบางครามันมันดับขาดยากค่ะ ดับแบบว่าดับเม็ดเดียวที่ทำเหมือนแต่ก่อนนะคะมันมันดับอยู่ยากค่ะ แต่แต่ว่าดับดับปักหลักนี่โอ้อยากซีแน่นอนอยู่ช่วยประหยัดงบอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นหลักที่แน่นอนเลยนะคะหลักนี้หลักนี้อย่างเงี้ยเนาะทุกคนเนาะโอ้ยขอให้ดับห้าดับอยู่ค่ะอ่าแคปเลยนะคะแคปเลยนะคะจดเลยค่ะแม่แม่บางท่านก็นี่ข้อมูลเลขดับนะคะส่องแอดนี่ก็ยังว่า ก็ยังว่าแอดมินส่องนี่มีดีเลขดับนะคะ <laughs> อ้าผู้อื่นเขาเลขเด่นกันเนาะแอดดับอย่างเดียวเฮ้ยโอ้ยตายแล้ว ดับห้านะคะทุกคนหลักหน่วยนะคะเดี๋ยวเราไปหลักร้อยกันเลยนะคะแคปเราบอกค่ะโชว์นานหน่อยนะคะ อ่าแคปแล้วเนาะเพราะว่าบางครั้งบางคราแอดไปไวนะคะ เอฟ ซี บอกโอ๊ยไวคักว่าสั่น แอดเลยจอไว้บาด เออพวกเจ้าด่าข่อยบ่ได้แล้ว <laughs> อ้าวนี่เราจะใช้สองดับในแผ่นเดียวกันเลยนะคะเพื่อประหยัดกระดาษของเรานะคะเราต้องใช้กระดาษให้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 เกิดประโยชน์เห็นบอลักรอยข่อยเขียนตัวบักใหญ่เลย ดับหลักสิบบนนะคะหลักสิบบนนะคะงวดก่อนแอดให้ดับเก้าเนาะ ดับเก้านะคะดับยูค่ะเพราะว่ามันออกหกแปดเจ็ดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับห้าค่ะทุกคนงวดนี้ให้ไปที่ดับห้านะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับห้าค่ะนี่เลยนะคะดับห้าค่ะทุกคน อ้าวแคปค่ะ ดับห้านะคะ ดับห้าค่ะหลักสิบบนนะคะหลักร้อยให้ไปที่ดับสามค่ะลืมค่าว่ามันอยู่หนาเดียวกัน เอาแคปเลยค่ะหลักร้อยสามค่ะใครจะไปหลักร้อยสามเอ๊ะหลักร้อยสามเราไม่น่ามีนะคะ หลักร้อยเราไม่น่ามีสามนะคะใช่ไหมคะทุกคนเมนบอกแต่ว่าชุดเต็มไม่แน่ได้เลย หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ เอ โอ้ หลักร้อยชุดเต็มมีสามอยู่ค่ะ โอ้ หลักร้อยชุดเต็มมีสามแต่ว่าตัวตัดไม่มีสามนะคะ แอดตัดสี่ศูนย์เก้าห้านะคะ แอดตัดสี่ศูนย์เก้าห้าเนาะ แต่ว่าชุดเต็มมีสามอยู่ค่ะ ดับสามนะคะ แต่ว่าสามติดดับแล้วนะคะสามติดดับตัดออกค่ะ แต่ว่าสี่ศูนย์เก้าห้านี่ โอ้บซีเรียสค่ะเฮาบ่ติดดับค่ะ ตัวตัดของเรานะคะ ไม่ติดดับค่ะทุกคน อ่า นี่ตามนี้เลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เลขดับนะคะ ตัวนี้นะคะ คลิปนี้แอดจะทำแค่ดับบนอย่างเดียวนะคะ ดับล่างแอดไม่ทำค่ะ เพราะว่าทำไปแล้วโดนแจ็คพอตเกือบทุกงวดเลยนะคะ เอฟ ซี ก็เอาไปเป็นข้อมูลนะคะ เลขดับข้อมูลไทยนี่ไม่ค่อยอยากจะแน่นเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยอยากจะเป๊ะปังเหมือนเราลาวพัฒนานะคะ ยากอยู่เด้รัฐบาลไทยค่ะ ปวดหัวปวดเศียรเวียนเก่าเลยค่ะ ยาก เอานี่แคปเอาเลยค่ะ แคปเอาโหลดค่ะ แอดกระจอไว้นี่แหละค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ บางครั้งบางครานะคะ เราจะขึ้นตัวเลขแบบว่าไม่ไอ้นี่หน่อยนะคะ อ้าวนี่เด้อแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนแคปเอาเลยค่ะ อ่าแอร์ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เป็นแนวทางที่ดีค่ะ ช่วย เอฟ ซี ประหยัดงบเนาะ ดับหลักสิบบนนะคะ ดับห้าดับหลักร้อย ดับสามนะคะ แล้วก็ดับหน่วยนะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยดับอย่างโอ้ห้าดับขาดแล้วมั้งค่ะ ห้าบนนี่น่าจะดับขาดแล้วค่ะ เพราะว่าดับทั้งหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะ หลักสิบกระดับห้า หลักหน่วยกระดับห้าโอ้ บนน่าจะดับขาดแล้วค่ะ หลักหน่วยหลักสิบห้านะคะนี่ หน่วยสิบดับห้าเลยจ้ะ ทั้งหน่วยทั้งสิบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ